สวัสดีครับผมคนจรไร้บ้านอีกแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ใช่ครับเป็นคนไม่มีทั้งบ้านแล้วก็ไม่มีตังค์ด้วยเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าผมต้องทำการหาตังค์เออจองจองซึ่งผมก็พยายามคิดหาวิธีที่จะหาเงินนะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าวิธีที่จะหาเงินให้เร็วที่สุดเนี่ยมันทำยังไงแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดออกอยู่หนึ่งวิธีนะครับนั่นก็คือการขอตังค์นั่นเองครับ ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรมาก ซึ่งการขอนี่เราจะไม่ได้ขอแบบธรรมดานะครับเราจะขอแบบเขียนป้ายแล้วก็ขอนะครับ O N Y Money ง่ายๆพี่ครับขอตังค์หน่อย
Take care of yourself, okay?
เย้ได้แล้ว
I'd like to help, but I don't have any cash.
ตังค์ครับ ตังค์ ไม่ให้ไม่มีไม่มี เจ๊เจ๊ขอตังค์ไม่ให้แค่ไม่ให้พี่ครับพี่ผมไม่มีตังค์เลยอะเจ๊เจ๊โอ้โหหันหน้าหนีเฉยเลย
Sorry, I don't have any spare change.
ขอตังค์นิดหน่อยก็ได้เศษเหรียญก็ได้เจ๊เจ๊ อะไปดีด้านนี่แน่
Uh, some other time, okay?
พี่ครับ ไม่มีค่ะไม่ให้ด้วยอีดอก พี่ครับพี่พี่ โอ้โหโชว์นิ้วกลางใส่ด้วยมึงกับกูต้องต่อยกันแล้วป่ะขนาดนี้เอ้ยไม่เอาไม่ดีตำรวจอยู่ใกล้ๆเฮ้ย ขับรถไม่ดูคนเลยขอตังค์ครับผมก็ไม่ค่อยมีตังค์เลยครับผมรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยป้ายที่ผมเขียนเนี่ยมันเป็นการขอแบบหน้าด้านๆเกินไป ผมต้องเปลี่ยนคำให้มันเป็นคำที่คนเห็นแล้วชอบใจจนถึงขนาดที่ต้องมอบเงินให้กับผมอืมเอาเป็นอะไรดี พี่ครับขอตังค์เอาไปเลยอู้เจ๊เจ๊ขอเอาไปเลยโอ้โหเป็นคำที่โคตรประเสริฐอะวายถูกใจมากโอ้โหเอาไปเลยค่ะสุดติ่งเลยน้องชายระวังตำรวจด้วยใช่ครับผมเขียนคำว่าเอ่อ จริงๆผมจะเขียนคำว่าลุงตู่หน้าตาดีนะแต่ว่าพอดีว่าความยาวกระดาษมันมีไม่พอผมก็เลยต้องตัดคำเอาไว้มันสั้นๆหน่อยนะเออหน้าตาดีนะครับเออก็เลยตัดคำว่าตาออกไปเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นคำเล็กไงเดี๋ยวเดี๋ยวคนจะอ่านยากครับอ่านยากใช่ใช่ผมเลยตัดคำเอาให้มันสั้นลงนะอันนี้โอ้โหสุดติงเอาไปเลยอ่ะนี่ กาเอาไปกา
I can hear your stomach grumbling.
เดินขอตังค์นี่เหมือนรู้จักกันมา นาน
Just don't drink it away.
ดูดิครับคำคำนี้เป็นคำที่คนเหมือนจะชื่นชอบนะเนี่ยผมได้ตังค์โคตรเยอะเลยสิบห้าเหรียญแล้วเนี่ยดูดิพี่ครับโอ้โหคำนี้มันโดนใจป๋าไปเลยอ่ะโอ้โดนใจลุงมากเอาไปอีกนี่แน่สิบหกเหรียญแล้วผมคิดว่าในเมืองเมืองนี้เนี่ยคนน่าจะชอบลุงตู่กันเยอะนะครับเขาเลยชอบให้ลุงตู่เนี่ยหน้าตาดีกันนะครับจริงเหรอเปล่า
Pleasure doing business.
นี่บอกโอ้นายรวบรวมตังค์มาให้ครบสิบเหรียญฉันแล้วใช่ไหมนายไปหาคนนู้นเลย ต่อไป สวัสดีครับได้ข่าวว่าคุณขายนกพิราบว่าไงล่ะสนใจนกพิราบของฉันไหมล่ะฉันเลี้ยงมันมานานเลี้ยงอย่างทนุถนอมและแน่นอนว่ามันสามารถช่วยเหลือนายได้แน่นอนในอนาคตอ่ะจะรับไปสักตัวหนึ่งไหมอ่ะช่วยกูด้วย มึงกักขังนกพิราบเหรอฮะมึงดูนี่เนี่ยเอ้ยจ้าเฮ้ยเอ้ย
Nice one, pal!
เป็นการปราบเพื่อช่วยนกพิราบ
He'll remember this day as the great.
<laughs> น้องน้องนกดูมันเกาะดูมันเกาะลังกระดาษอะแบบเออ ช่วยกูออกมาได้แล้วสินะ เอากูไปจากที่นี่ทีถึงเวลาฝึกซ้อมนกพิราบตัวนี้เนี่ยได้ทำการฝึกมาอย่างดี
Using the forbidden techniques passed.
เยี่ยม ได้เวลาใช้นกพิราบครับมาลองของหน่อย นี่เนี่ย <laughs> กูปาเป็นดาวกระจายเลยปักนกพิราบฆ่าคนได้นะครับ
Thanks, pal. Let's fly.
เราก็ได้ฆาตกรรมคนด้วยเฮ้อ เฮ้ยมันหาเรื่องกูแล้วอย่าครับพี่ผมขอโทษผมแค่ลองวิชา เยี่ยวอัดหน้า
What do you think you're doing?
<laughs> โทษโทษกูอัดฉี่ไม่ไหว ไหวเงี้ยเงี้ยเงี้ย ไปรีดไถคนแถวไหนดีว่า
In case you don't remember, Pigeon Lady
ตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดนะว่าเอ๊ะ
wouldn't get your special pigeons if it weren't for her prestige eggs.
ไอรถเข็นนี่มันพูดได้เหรอ
You haven't visited her much lately, though.
ใช่ฮะ พูดมาก ซะด้วย
I hope she didn't forget you.
จริงๆมันคืออาการประสาทหลอนของเราเองครับที่คิดว่าไอ้เนี่ยมัน <laughs> มันพูดได้ไอ้รถเข็นเราเนี่ยมันเกิดจากอาการหลอนของเราอะว่าเออนายนี่คงจะพูดได้สินะ ใช่ครับเป็นคนเหงานั่นเองคนเหงาสองพันยี่สิบเอ็ดบวกกับตั้งชื่อให้มันด้วยชื่อคาร์ล แล้วก็เหมือนเราจะแต่งตัวให้กับนกพิราบได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยมันมีชุดด้วย เชี่ยอะไรเนี่ยดูไหมล่ะ เดี๋ยวนะมึงแต่งหรูกับกุยเหรอแถมชุดหนึ่งราคาอ๋อไม่ครับมันไม่ได้เอ่อ มันไม่ได้ซื้อด้วยเงินนะครับแต่ว่ามันต้องหาของ unlock อะไรสักอย่าง เหมือนเป็นรูปขนนกเดี๋ยวนะ unlock เหรอ unlock อะไรสักอย่างไม่รู้ครับอันนี้ก็อันนี้ยังล็อกอยู่นี่ไงเราไม่สามารถแต่งนกพิราบได้อ๋อนี่ครับสามารถแต่งชุดให้กับนกพิราบได้แล้วก็ skill ผม up แล้วด้วยนี่สามารถ up skill ได้นะครับเยโดมี skill ด้วย อืมถ้าอยากให้ up สุดนี่ก็คงจะเป็น skill stamina ครับใช่จะได้ชิ่งเวลาไปหาเรื่องใคร นะ up ก่อนเลยหนึ่ง perk จะได้วิ่งแบบอึดๆ <laughs> วิ่งหนีตีนผมต้องเตรียมรับทุกสถานการณ์นะครับเราต้องมีแรงเอาไว้ก่อน เหมือนชุดแต่งนกเนี่ยเราถ้าเกิดเราอยากจะได้เนี่ยเราต้องหาของก่อนอุ๊ยรู้สึกเริ่มหิวแล้ว คนตะกร้าแป๊บ ขอกินของหน่อยนะน้องครานี่แน่ พอดีหิว เหมือนต้องหาหาของอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตามที่มันบอกนะให้ครบแล้วมันถึงจะสามารถปลดล็อกชุดได้ โอเคงั้นระหว่างนี้ก็ ขนของแป๊บ ไอ้นี่เตะแม่งขนอะไรเนี่ย เจอบอร์ดเอาไปเก็บผมว่าน่าจะใช้สร้างบ้านได้เออมันมี รู้สึกว่า ฐานบ้านด้วยนะอุ๊ยตรงนี้ ดงตีนนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยไป รอเก่าแจ้งก่อนรู้สึกว่าบ้านเรานะ อืมตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่มั้งมันเป็นรูปไอเนี่ยแล้วก็เป็นธงด้วยน่าจะเป็นบ้านเราอะเพราะว่าตรงอื่นนี่ น่าจะเป็นร้านขายของไอเนี่ยตัว เอส น่าจะร้านขายของ อันนี้ร้านขายนกพิราบไม่ใช่สิชุดแต่งตัวนกพิราบ แม่งแต่งหรูกว่ากูอีก <laughs> ผมนี่ <laughs> ตัวอย่างซกมกส่วนนกพิราบมึงใส่สร้อยคอ ทอง
Yeah, I can hold on to that for you.
ยัง เจ๋งไปเลยนะพี่ เจอพลาสติกไอ้นี่ broken chair เก็บครับเผื่อได้ครับของผมว่ามันน่าจะมีการคราฟของได้ด้วยนะเนี่ย แล้วก็ถังแก๊สเปล่า เอาไปใส่ อันนี้ตู้ล็อก ต้องการ skill เหรอ skill ปลดล็อก ถังขยะผมว่าไอ้ไอ้ถังขยะแบบนี้เนี่ยที่ว่ามันล็อกอยู่เนี่ย น่าจะมีของดีแน่ๆเลยว่ะ แม่งล็อกแบบนี้เนี่ยอย่าให้พี่ต้องใช้ skill มันงั้นเงี้ยเชียวนะ อันนี้จะทำให้ขี่บักคราเนี่ยได้เร็วขึ้น น่า up อันเนี้ยกูจะขับเป็นรถซิ่งเลย you don't get slow down อ๋อมีการโดนตำรวจจับด้วยนะแล้วก็ตำรวจเนี่ยเขาอาจจะใช้ปืนปืนเอ่อ stun gun ปืน taser เนี่ยนะยิงใส่เราครับซึ่งไอ้ perk อันนี้เนี่ยจะทำให้เราแบบว่าช็อตแล้วแบบโอ้เขินๆเนี่ยดึงออกแป๊บอะไรอย่างงี้ เยโด แสดงว่าถ้ากวนตีนตำรวจมากก็มีโดนยิง <laughs> เอาเป็นว่า perk นี้เก็บไว้ก่อนไว้เป็นทางเลือกทีหลัง อันนี้มาสนี่ไงในการมีการ craft ยาด้วยจะ craft ยาพิษแป๊บหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ นี่เป็นการ skill เอ่อในการขอตังค์นะครับเราก็จะได้ตังค์เยอะขึ้นด้วย skill นี้น่าสนนะเดี๋ยวรอสักเวลเวลสามก่อนแล้วกันเออเดี๋ยวค่อย up skill อันนี้ดีกว่า เอาละตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะลองไปดูบ้านก่อนละกันนะไปดูที่สร้างบ้าน ตอนนี้เนี่ยอยากจะเฮ้ยนกนกนก อันนี้หรือเปล่าเฮ้ยอ้าวคืออะไรเนี่ย ได้ได้เมล็ด seed ด้วย tobacco seed นี่เราได้เป็นเมล็ดด้วยเอาไว้เพาะปลูกแล้วก็สามารถเอาไปขายได้นะราคา ศูนย์จุดศูนย์หก เหรียญ แต่ว่าไอ้นี่เนี่ยผมว่ามันเป็นเอ่อเมล็ด ยาสูบนะครับ ผมว่าเออเราปลูกเราปลูกดีกว่าเนาะ น่าจะฟิน เอาเป็นว่าตอนนี้เราขอ กลับบ้าน น่าจะบ้านแหละผมว่าตรงนี้ นะไปครับข่าว ฉันขอเว้นเว้นกันหน่อย เงี้ยเงี้ย แล้วก็ตรงนี้เป็นรู้สึกจะเป็น quest ด้วยแฮะ quest ให้ทำแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยทำ quest ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ ผมรู้สึกว่า เราจะอยู่ตรงดงตีนเลยนะเนี่ยอย่างนี้ต้อง นกพิราบดาวกระจายไปกัดไข่มันกัดไข่มัน อย่าไข่แตกจิกไข่มันอ่า เฮ้ยเดี๋ยวมันมันมันสวนมันสวนเออ ที่เหลือต่อยดีกว่ามาขอแบบหมัดหมัดหมัดมวยหมัดมวยเออจะอืม พอดีพี่ฝึกมาเยอะแล้วก็เหมือนการต่อยกับพวกแก๊งอันธพาลเนี่ยนะเราจะได้เย็กผีด้วยแบบอ๋อ แล้วก็ เก็บศพได้ <laughs> ทำการอำพรางศพแป๊บ เปิดเปิดแป๊บเออตีเด้ อำพรางคดี อันนี้เก็บเศษเหล็กสครับเฮ้ยอาหารไอ้นี่กินเลยละกัน หิวอยู่ด้วย แล้วก็ตรงนี้คืออะไร ให้กด E กด E ค้างเพื่อ อ๋อทำเป็นเป็นบลูพิน ไอเนี่ยคือน่าจะเป็นส่วนในการ craft ของนะครับ ผมว่าเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะได้ไอพวกของ craft เนี่ยเราต้องไป เหมือนกับว่าไปถล่มพวกแก๊งอันธพาลหรือว่าคนไร้บ้าน ต่างถิ่นนะนะเออเพื่อทำการเอาสูตรในการ craft ของมานะ เยสโด ถ้าเกิดคุณอยากจะ craft ของแบบดีๆหรูๆหน่อยเนี่ยคุณจะต้องไปกระทืบคน <laughs> แล้วก็ไปเรียนรู้สูตรในการคราฟของที่ถิ่นตรงนั้น ยังโหดป่าเถื่อนที่สุดแต่ว่าไม่เป็นไรมันเดได้ เอ็ก พี ด้วยอันนี้กินหน่อย แม่งหมาดำมาเชียลูกอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่ากินได้ก็พออร่อยเหมือนกันน่ากินอะไรก็ขี้ออกมาทางรูตูดอยู่ดีแหละ แล้วก็ร้าน pearl shop แบบนี้ไง
I don't suppose you have any gold on.
สามารถเอาของมาขายได้ empty อีคาวมานี่หน่อยสิ
Tell your friends
รู้สึกถังแก๊สได้วิ สี่จุดหกหก เหรียญเลยแน่ แต่ว่าเหมือนจะไปย่อยเป็น scrap เนี่ยจะได้มาแปดแต่ว่าขายนี่อุ้ยได้ได้เยอะอยู่นะ งั้นเราเก็บมาก่อนแล้วกัน take มา
Got the best prices. Okay.
ขายครับ
What?
ขายเป็นสิบห้าเหรียญแล้วโอ เค
Be sure to come back to me when you find something.
เหมือนถ้าเกิดเป็นพวกถังแก๊สอะไรงี้จะขายได้ราคาสูงไงอย่างนี้ต้องหาของอะไรที่มันดีกว่านี้ ต้องคุยในถังขยะ เดี๋ยวก่อนคุยมึงไปบ้านก่อนไหมเอ้ยตรงนี้ เจอพวกแก๊งแล้ว ตรงแก๊งมันมักจะมีสูตรในการคราฟนี่ไง สูตรอะไรวะนั่นน่าจะเป็นพรมมั้งพรม ต้องกระทืบคนก่อน <laughs> แล้วถึงจะได้สูตรพี่ครับชะตาพี่จะขาดเพราะว่าสูตรในการคราฟพรมผมนี่แหละ เฮ้อ ปากกดดาวกระจายนกพิราบแม่งต้องรอครูดาวด้วยนานต่อยแม่งเลยแล้วกันไอ้จ้ะ อ้าวติดติดติด มา เฮ้ยจ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่เตะด้วยกูเยี่ยวใส่ด้วยนี่แน่เรียบร้อยมันบอกกูตายเพราะเยี่ยวใส่นี่แหละต่อยเฉยๆ <laughs> แล้วก็นี่สูตรในการคราฟพรมครับ เก็บแป๊บ เย้ เหมือนจะคราฟได้สิบเก้าชิ้นแฮะ แต่ว่า map นี่รู้สึก นี่ครับ map กว้างอยู่นะผมว่า กว้างใช้ได้เลยแหละ เอาเป็นว่าตรงนี้ หืมลงเก็บรถ หืมอะไรอะ เฮ็ดแวบ กูแดกไปจะตายไหมเนี่ย เหมือนจะกดกดคลิกมือขวาเพื่อเพื่อกินได้ เชี่ยแล้วงั้นเก็บไว้ก่อน <laughs> สภาพเห็ดนี่คือแบบอือหือมาม่วงมาเชีย อะไรอะ วิงวิง คนนก หนึ่งทับสี่สิบเก้า อ๋อ ไอ้นี่หรือเปล่าที่ว่าเราต้องเก็บสะสมอะเอาให้ครบตามที่ว่ามันขายอะเช่นถ้าเราเก็บครบห้าเนี่ยก็จะได้อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็ได้ชุดแต่งนกอะ ไอ้นี่หรือเปล่า เราเก็บได้มาหนึ่งชิ้นอ๋อมันเป็นของซ่อนอยู่ในแมปนะครับ อืมอย่างนี้นี่เองแต่ว่ารู้สึกซ่อนซับมิดใช่นะ ซ่อนซะแบบถ้าคือถ้าเกิดไม่สังเกตดูดีๆนี่แทบมองไม่เห็นแบบซ่อนหลังรถเลยอะ แล้วแบบนี้ผมว่าต้องมีซ่อนอยู่บนตึกแน่ๆเผลอๆโอ้โหให้คนเงิน ตาเปียกกันเลยทีเดียวแต่ก็สนุกเดคือถ้าหาเจอง่ายไปมันก็ easy เกินเนี่ยต้องหายากแบบนี้สิโดนใจไวโจหน่อยไอ้นี่คุยเจอเศษไม้เก็บ ไปครับไอ้ขาขาบอกกูแบกมาโคตรเหนื่อยแต่ว่าเอาเข้าจริงนะเราแค่หลอนว่าไอ้ขาเนี่ยมันสามารถเคลื่อนไหวเองได้แล้วก็พูดได้ แต่แม่งตามกูได้ด้วยนี่อันนี้มึงคงไม่ได้หลอนแล้วมันต้องมีวิญญาณสิงในไอ้คราวนี้แน่ๆเลยผมว่าเนี่ยเผลอๆคือมึงตามกูมาได้ด้วย นี่ มึง อีแด่ไม่แกคือสิ่งที่ฉันคิดไปเองอะแกไม่มีตัวตนอยู่จริงมึงลองให้กูด่ามึงไหมเอออย่าเลยหัวใจพี่เปราะบาง โดนด่าเดี๋ยวร้อง ไม่ได้เอ้ยตรงนี้เมล็ด คือตามคลี่เนี่ยนะนี่ไงจะมีเมล็ดอยู่ของนกพิราบเนี่ยสามารถเก็บเอาไป นั่นไงได้พวกเมล็ดแปลกๆมาอีก เมล็ดอะไรอีกก็ไม่รู้ ไอ้นี่แม่งัดไม่ได้เว้ย เฮ้ยตะกร้าโคตรใหม่อะครับไอ้นี่เอาไปขายได้แน่ๆดูสิได้ราคาเท่าไหร่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอ้โห โคตรน้อย
Nice.
โอ้ nice นี่ไงมันพูดได้กูไม่ได้หลอนแล้วเนี่ย <laughs> มันพูดได้ ไอ้ข้ามันพูดได้ เฮ้ยนั่นไงขนนก นึกแล้ว ว่าแม่งต้องอยู่บนตึกแล้วโอ้โหไปไงวะเนี่ยจะให้พี่เป็น jumper เหรอ อ๋อนี่ไง แม่งจะถึงเลยเนี่ย ถ้า <laughs> ตกลงไปนี่มีหักแน่ๆเดี๋ยว save ก่อนดีกว่า save save เรียบร้อย เอาละ หุยเพื่อการแต่งตัวนกอย่าเฮ้ยอืมถึง เอ้ยเราก็กระโดดได้สูงอยู่นะ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่เอ้ยนั่นอะไรอะ มีของตรงนี้ด้วยรองเท้าแอบ flower pot อ๋อที่เพาะปลูก ผมเป็น Easter egg แน่ๆเลยว่ะจากเรื่องวออีเนี่ยเป็นรองเท้า อ๋อเป็นบูปิน <laughs> บูปินเดี๋ยวนะ เอ๊ะ มึงตามกูมาได้ไงเนี่ย yes เปียดตามผมมาได้ด้วยอีคา โอ้โหบนตึกมียันบูปรินนะครับแล้วแบบนี้ ตึกทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าอย่าละเลยจากมันนะเผลอๆเนี่ยไอ้ตึกเนี่ยเผลอๆมันอาจจะมีสูตรในการค้าปืนก็ได้ ชิบหายเลยนะ <laughs> สูตรการค้าปืน โอ้เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้ว อืมของไอ้คนค้นละเอียดเลยว่ะครับ ตามซอกตามตึกตามซอยยันบนตึกอะ yes เด้อเลยแต่ก็นี่แหละหนุกดีเหมือนกันคือ map มันจะไม่กลวงอะนะเออ map มันจะไม่กลวงอะ map มันมีอะไรให้ค้นหาเยอะดี เยอะ แต่ก็ทำซะเสียวกระโดดข้ามตึกอะไรอย่างงี้เพื่อหาของ รอดซะพี่เกรงเลยนะ เออตรงนี้ไม่มีอะไรละงั้นลงเลยละกัน หาทางลงดีๆไม่ได้ด้วยอีข้าวมึงตามกูไปอีกแล้วเหรอ ตามมาได้ยังไงนี่ไงกระโดดข้ามเอาดิมึงตามกูได้ มึงตามกูมาได้มึงตามมา นี่แน่ ดูไอ้ข่าวดิ งงงงไปไงดีวะ มันไม่มีเนินช้ำเลย ผมจะรอดูเหมือนกันว่ามึงข้ามมายังไงเนี่ยอีข่าวอีบักข่าว อ่าลงล่าง ดูสิ ลงมาไง ลงมาสิ ไม่ลงครับสงสัยน่าจะใช้ระบบสปาวไอ้ข่าวมีแกนวาร์ป หันปุ๊บฟุ๊บ อ๋อยังยังยัง ยังก่อนข่าวบอกรอให้มึงเผลอเมื่อไหร่แล้วกูจะไปอยู่ข้างหลังมึงเหมือนจูออนเลย กูจะไป jump scare ใส่ฮึบหันหน้า มาแล้วนี่ไง มึงมีแกนวาร์ปจริงด้วยอีบักข่าวตอนนี้ผมอยากจะหาขนนกเนี่ยให้ครบสักห้าชิ้นก่อนนะผมอยากจะแต่งนกดูครับแต่งแบบว่าให้นกใส่สร้อยคออะไรเงี้ยน่าจะเท่นะคืออันนี้นกแบบฉันก็ถูกมนุษย์จับมาไม่มีอะไรดีกับเขาเลยอยากมีสร้อยทองจังนั่นแหละผมก็เลยอยากจะหาของให้นกด้วยเพราะงั้นตามหาขนนกตอนนี้เราได้มารู้สึกสาม สามชิ้นแล้วไหม นี่สามารถเลื่อนได้ นี่อ๋อเราได้มาสองชิ้นแล้วก็บลูพินอีกสาม แล้วก็นี่ไงฐานนะครับในการสร้าง มีห้าเลยเหรอ มีห้าจุดเลยว่ะครับแต่ว่าในแมปเนี่ย เหมือนจะ เห็นแค่จุดเดียวเองนะ แสดงว่าเราสามารถสร้างบ้านได้หลายแห่งเลยเนี่ย ผมว่ามันอาจจะขึ้นมาก็ตอนที่เราต้องสำรวจแน่ๆเลยแบบ งั้นเดี๋ยวก็สำรวจหาพื้นที่สร้างบ้านขอหาขนนกก่อนอยากจะแต่งให้นกเป็นฮิปสเตอร์ใส่สร้อยทองใส่แหวนเพชรด้วยใช่ส่วนกูใส่ชุดแบบนี้แหละ หลายๆไป <laughs> ชุดหลายๆไป ผมจะเป็นยังไงก็ช่างมันแต่ว่านกพิราบผมมันต้องหล่อเท่ แล้วก็คุ้ยขยะด้วยเดี๋ยวมันไม่มีอาหารกินนะครับเออลืมไปเลยเนี่ย ลืมหาลืมหาอาหารด้วยอันนี้เศษเหล็กข้าว วาร์ปมาได้แล้ว แกนวาร์ปเออแม่งต้องให้คาววาร์ปมาก่อน nice นี่ด้วยเศษเหล็กใส่ แล้วก็ตัวนี้นก เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวนกฉันจะได้เท่กว่าพวกแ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 กทุกตัว เฮ้คนอวดนกว่ะไม่ใช่ฉันใช้นกอวดนกต่างหาก <laughs> เฮ้ยตรงนี้แก๊งสเตอร์อีกแล้วชิบหายเดินผิดกูจำชุดได้นี่แหละต่อยไปเดินผิดซอยอุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ปูระเบิดขวดด้วย yes โดมึงจะฆาตกรรมเหรอเนี่ยกูแค่ต่อยเองเอ้ยเฮ้ยตีแหละสอบสอบไปไหนเออ หน้าแหก มีปลายันระเบิดขวดวะเล่นของแรงเหรอ ไปเป็นอาหารปลาซากุระ <laughs> อยู่กันเวกเลยนี่เมื่อนายจะฆาตกรรมฉันฉันก็จะฆ่าแกด้วยนี่แน่แล้วก็เก็บ ปูปิ้นในการครับพรมปูพื้น เออ ขนขยะอันนี้เศษสครับเก็บ อันนี้เฮ้ยเบอร์เกอร์กินเลยแล้วกัน เพิ่มรสอาหารโคตรเยอะว่ะครับ เจงอ่าอ้วกอ้วก เป็นไรนาย ให้เราช่วยไหม
Go away.
กูว่าจะไม่รีดไถ่ตังค์เลยนะไล่กูอย่างนี้
Not today, sorry.
บอกผมไม่มีครับ ไม่มึงต้องให้มึงต้องให้กูมึงต้องให้ มึงไม่ให้กูซ้อมกูซ้อมเฮ้ยตำรวจเชี่ย
How about some
วาย
what?
ตำรวจ อุ้ยชิบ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 หายแล้ว มีติดดาวด้วยหนึ่งดาวแล้วไอ้ตอนนี้ ตำรวจจะซ้อมผม ช่วยด้วยรู้งี้นะขี่บักคาวมามาแล้วอุ้ยแม่งตามมาไงวะเนี่ย ตามมาไวมาก ข้า
Don't let them see you!
ช่วยกู ด้วย พี่จะเงี้ยเงี้ยขี่น้องคาวแล้วก็ดาวเหมือนจะเริ่มหายแล้วฮะ อ๋อต้องต้องหนีการจับกุมโอเควิ่ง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  หลุดแล้ว โอ้หนึ่ง ดาวมันกระจอกไว้ครับ
Phew, I think the chase is over.
It's over หึพี่ราบ ถูกจับอีกแล้วอะฮะต้องช่วยอะเนี่ย เตะ เตะ ไม่พัง นกพิราบตัวนี้มันมันไม่น่าจะถูกขังมั้งเนี่ยมันมีเหมือนที่ใส่อาหารกับใส่น้ำด้วย น่าจะเป็นนกพิราบเลี้ยง ผมว่าไม่เป็น quest แน่ๆเลยว่ะไอ้ตรงนี้อนาคตเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวแกจะมาอยู่เป็นสัตว์ในคอลเลกชันของฉันอีก เฮ้ยเจอแก๊งอีกแล้ว แต่ว่าเจอแก๊งมันต้องมี มันต้องมี สูตรใหม่นี่เนี่ยต่อยไปเออเอ้ยจ้าเฮ้ยเอ้ยนี่ไงเจอมานะ เออแล้วก็เอา skill ด้วยเออตืบแม่งลากคอมันมาแกคิดว่าแกซ่ากับเคงั้นหรือเออโยนฟาดกับรถแม่ง <laughs> อย่างเก่าอ่ะเออแล้วก็ไอ้นี่เก็บสูตรในการครับเป็นที่นั่งแบบไม้ แย่ปลูปิ้นห้าทับสิบเก้าแล้วขนนกแม่งหายากจริงนะเนี่ย คือมันมีตั้งสี่สิบเก้าชิ้นแต่ผมเจอน้อยมากเลยอ่ะ ตึกก่อสร้างนี้ ผมว่ามีอย่างน้อยๆหนึ่งอันน่ะแน่ๆเลยขนนกเนี่ย เลยเราขี้เกียจขนน่ะ ขี้เกียจขึ้นไปจังเลยขอหาที่แบบเล็กๆก่อนดีกว่าเอาอีกแล้ว กูเจอแก๊งแล้วเนี่ย พวกเองนี่ก็เกลื่อนเลยนะเกลื่อนเมืองแก๊งโฮโบ กูคนเดียวนี่เนี่ยโฮโบคนเดียวก็เอ้ยพี่ปูระเบิดขวดอีกแล้ว ปาระเบิดขวดแล้วปล่อยไปปล่อยไปเออ บล็อกได้ก็จริงแต่พี่ไม่บล็อกอะครับพี่หมัดตรงอย่างเดียว เฮ้ยนี่ไงขนนกโอ้ บทจะเจอก็ง่ายง่ายเลยนะ อยู่กลางที่โลกได้มาสามเลยครับ ต้องการอีกสอง หืม กูเจออะไรแล้วเนี่ย ของไม่น่าพึงประสงค์ อ๋อไอผลไม้นี่กินได้สามครั้งนะก็ถือว่าคุ้มอยู่นะเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้เก็บไว้เฮ้ยขนนกนี่อีกชิ้นหนึ่ง เจอแล้ว นี่ไงบทจะเจอแม่งก็เจอง่ายเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เห็นอะไรใส่เสื้อสีแดงด้วยผ้าคลุมฮูด แก๊งสเตอร์อีกแล้วอ่ะ ตีนอย่างเยอะตรงนี้ แม่งอย่างชุมเลยครับเอาดีตรงนี้พี่ต้องผ่านโทษทีจะไปหาขนนกพิราบบวกกับ อาหารด้วยพี่ปูระเบิดขวดมึงเจอนกพิราบระเบิดขวด ปาดอะเออรอ cooldown นานอย่างเว้ยผมว่าต้อง up perk รอลด cooldown ไว้เนี่ยเออ ต้อง up perk ลด cooldown แล้วครับ คือตอนปานี่มันไม่แบบมันไม่ต่อเนื่องอ่ะมันไม่มันเลย แต่ว่าตรงนี้ขนนกแหวบ เก็บก่อนหนึ่งอันปีนเออฮึบ เย้ สี่ชิ้นแล้วขาดอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ เก็บด้วยไอ้นี่ ดูแลวท่าทางแบบว่า ถึงหน้าตามันจะน่ากลัวก็แต่มันกินได้สองครั้งสามครั้งแน่เก็บอ้าว inventory full ก็ช่องเต็มซะงั้น งั้นทิ้งไอ้นี่ กดอะโยนไปขาเก้าอี้พังๆแล้วก็อาหารมันเก็บอาหารเอาไว้ก่อนนะของครับน่ะค่อยว่ากันทีหลัง นี่ไง อันสุดท้ายอันสุดท้ายที่เราอยากจะได้นะแต่ว่าจริงแล้วยังมีเยอะชุดนกอ้าวตรงนี้อึ๊บ เอ้ยไม่ถึง เอ้ยต้องปีนยังไงเนี่ย อย่าบอกนะ กูต้องปีนจากด้านในมากระโดดตรงรั้วแล้วก็กระโดดตรงนี้ พิธีพิถัน พี่จะยุ่งยากไปป่ะแล้วก็เจอเห็ดแปลกๆแล้ว นะไม่ค่อยน่ากิน <laughs> แม่งเคี้ยวก็ได้อืมหนึ่งชิ้น เพิ่มหลอดเลือดแล้วก็อาหารกับหลอดน้ำด้วยโอ้โหเห็ดหน้าตามึงนี่ นะดูแล้วมันไม่ค่อยน่าเด็กแต่ก็เพิ่มสรรพคุณเยอะเนี่ย ว่าแต่พี่คราวครับเออนี่ก็ไปซะทั่วเชียวขอเก็บของหน่อย ไอ้นี่ทิ้งทิ้งไปเลย พอดีต้องเก็บอาหารไว้ก่อน เก็บอ้าว เก็บ ขาวไม่เก็บ อีขาวนี่ดื้อด้านบอกไม่เอาเห็ดน่ากลัว เก็บเที่ยว <laughs> อีขาวมันไม่ยอมให้เก็บแบบเออกว่าจะโยนลง อีดอก เขาแต่ขนนกตรงนี้มันขึ้นไปเอาไงดีวะเนี่ย ต้องขึ้นบนรถบรรทุกเนี่ยครับต้องเข้าไปเอาไว้ได้ก่อนนี่ไงทางเข้าแล้วก็ปีนตรงนี้อึ๊บตรงนี้แล้วก็รั้วมันไม่ต้องปีนบนรถบรรทุกก็ได้นี่หว่าแค่นี่เหยียบบนรั้วแล้วก็อ่าได้ เย้ เรียบร้อยไปครับ ไปแต่งตัวให้นก เท่ๆหน่อย ไหนวะอยู่โอ้โห ครึ่งแมปได้ ไอ้ยาวไปอ่ะคาอ้าวคาว พี่ลีดเลยนะเราเนี่ยลงมานี่ ต้องหันหลังร้อยวาร์ป อีขาวเออมาแล้ว ของมันเงี้ยๆอีกทีไปเลย อุ้ยข้างหน้าดวงตีแล้วแต่ไม่เอาละนะเราอ่วมหมดแล้ว ไม่สิต้องพูดว่าพวกมันอ่วมมาแล้ว <laughs> แต่ว่าไหนๆก็ผ่านน่ะ เอาอีกสักทีไหมสักทีเถอะ นะใช่ว่าจะมีโอกาสผ่านบ่อยๆเท่านั้นอ๋อมันเกิดใหม่ครับไม่กูไม่เอาแล้วตรงนี้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วครับเออแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยเราปราบแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้เก็บของคราฟเลยนะคือมันต้องมีสักชิ้นแล้วใช่ป่ะเอ้ย ขนนกอีกแล้วเออทำไมบทจะเจอแม่งเจอง่ายอย่างวะดีแล้วดีแล้ว แล้วก็ตรงนี้เหมือนเราจะปราบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เก็บบลูพินหรือเปล่า ไม่รู้นะ บลูพินคืออะไร ต้องดูดีๆดูดีๆไม่รู้ต่อยก่อนซ้อมเออซ้อมไปไอ้นี่ก่อนเลยมึงบุระเบิดขวด ไอ้นี่ด้วยไอ้ เออ หมัดเทพเจ้าดาวเหนือครับ ว่าแต่ตรงนี้มีบูปินหรือเปล่าเนี่ย มีขยะสด นะคุยหน่อยตะกร้าไม่ไม่เอาเต็มรถแล้ว อ๋อนี่ไงบูปินโอ้ คือไม่บอกผมนึกว่าเป็นไฟประกอบฉาก แม่งเอ้ยเป็นไฟคริสต์มาส นี่ครับก็คราฟได้ด้วย เยโด เหมือนเราจะเห็นเขารางบ้านเราแล้วนะแม่งต้องเละแน่ๆเลยว่ะแต่งบ้านจนเละเขารางแบบแต่งแบบเละๆคือเรามีอะไรก็เอามาจับจับวางๆกันเอาไว้เอ้ย อีกแล้วเหรอ ตรงนี้เอาไงวะเนี่ย ปีนไม่ได้ ต้องปีนไปบนตึกอีกแล้วอะครับ กูไม่ใช่ jumper แล้วก็กูวิ่ง parkour ไม่ได้ด้วย yes เคต้องหาทางแบบนี่ไง แง่แต่ว่าทางมันไม่ค่อยลึกลับสักเท่าไหร่หาง่ายอยู่อ๋ออยู่ทางนี้ นี่ เย้ เจ็ดชิ้นแล้วครับนกพิราบบอกเลยว่ามึงนี่เทพกว่าคนเลี้ยงแน่ๆ <laughs> บอกเลยเงี้ยเงี้ยมาถึงแล้วครับร้านขายชุดแต่งนกพิราบ มาแล้วครับ เจ๊เธอหาของแต่งนกพิราบได้ครบแล้วเหรอตามที่อยากจะได้น่ะ
The business taken on eBay. Again.
ใช่ครับผมต้องการแค่อันนี้ต้องการสี่สิบคนนะโอ้โห ชุดมึงนี่เพลย์บอยชัดๆนกพิราบมึงจะไปซี่ใครหรือเปล่าเนี่ยแต่งแบบนี้เนี่ย <laughs> อันนี้มีใส่หูฟังด้วยต้องการสามสิบคน อันนี้ยี่สิบห้าอันนี้นี่คือฮิปสเตอร์เลยนะฮิปสเตอร์ฮิปสเตอร์อันนี้แต่งแบบ หน้าหนาวคริสต์มาส อันนี้ต้องการห้านี่ไง ต้องการห้า เป็นแบบใส่เป็นทหารเลย ท <laughs> หารผ่านศึกมึงห้อยซะเป็นลูกกระสุนห้อยล้อมรอบคอยังเถื่อนเฮ้ยแต่ว่าอันนี้น่ารักนะเนี่ยเนี่ยที่เป็นรูปขนมปังเนี่ย งั้นเอาอันนี้ก่อนก็ได้ นี่
I'm sure your
ได้มาแล้ว เป็นรูปสร้อย นี่ <laughs> มาแล้ว <laughs> มันบอกเฮ้ยอย่ามาเซ่อกับพี่นะงั้นเหรอไปเลยนี่เด้หยาบคายใส่คนเลี้ยงกูจะเอามึงไปถวายวัดหรือไม่ก็เอาไปทำเป็นนกปิ้งย่างเลยซะดีไหมขอโทษครับนี่มาถึงโซนแต่งบ้านแล้วเอ๊ะตรงนี้เหรอ อ้าวไอ้ตรงนี้ก็ตรง ตรงที่กูมาเนี่ยวะ <laughs> อ้าวลืมดูแมปไปเลยนี่ไง นี่คือพื้นที่บ้านกูเลยเนี่ย คือ ดูไม่ออกนึกว่าเป็นแค่ทางผ่านนี่คือบ้านเราอ่ะเนี่ยจุดทำบ้านไอ้พื้นที่บริเวณเนี่ย เอ๊ะ นี่ไงมีเตียงด้วย บ้านกวนหาจังวะ เออว่าแต่มันคราฟไงอะ แบบเปิดช่องในการคราฟอะ M M ไม่ใช่ F J K L J อันนี้ G G แตก กด Q E E พร้อมบวก R T โชว์นิ้วกลางใส่โคตรแก๋วแบบอยากหาตีนจังเลย เลยโชว์นิ้วใส่ ว่าแต่มันเปิดสูตรในการคราฟของไงวะเนี่ย ผมว่าอาจจะต้องทำ quest ก่อนครับทำ quest ให้สร้างบ้านอ่ะเออเป็นไปได้ต้องไปรับ quest ก่อนครับแล้วเราถึงจะสามารถอาจจะสร้างบ้านได้ทีหลัง โอเค งั้นก็งั้นก็โอเคผมก็สำหรับเกม Bum Simulator นะครับก็สำหรับ part part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้กันนะครับเดี๋ยวเอาไว้ต่อกันใน part หน้านะครับเราจะมาลอง หา quest สร้างบ้านแล้วก็ลองมาสร้างบ้านกันดูนะเออ